สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการเช็คคอนเทนต์ของเรานะครับว่า AI ของ Meta นะครับหรือว่า Facebook อ่านคอนเทนต์เราได้หรือเปล่าเพราะว่าการที่เรานะครับสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะฮะถ้าหาก คอนเทนต์ของเรานะครับมันมี ข้อความนะครับหรือมีรูปภาพหรือมีสัญลักษณ์อะไรที่ต้องห้ามนะครับซึ่งตรงนี้ Facebook นะฮะเขาจะใช้ตัว AI ในการตรวจสอบนะครับ และมันจะมีผลก็ต่อเมื่อนะครับ เราจะใช้ในการยิงโฆษณานะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรายิงโฆษณานะครับมันก็จะมีผลนะครับกับคอนเทนต์ของเรานะฮะสิ่งที่เราสื่อสารไปนะครับถ้าหากมันผิดกฎชุมชนนะครับ มันก็จะทำให้การทำโฆษณานั้นนะฮะไม่ผ่านนะ วันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเช็คนะครับว่าเราจะสามารถเช็คได้อย่างไรนะฮะ คือใน Facebook นะครับเราสามารถเช็คได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Profile Facebook Fanpage นะครับหรือว่าในกลุ่มอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าเราจะต้องนะครับมาเช็คในคอมพิวเตอร์นะฮะเพราะว่าถ้าใน ของ โทรศัพท์มือถือนะครับอาจจะเช็คไม่ได้นะครับต้องเข้ามาอยู่ในของตรงนี้นะครับ หรืออาจจะใช้วิธีนะครับล็อกอินFacebook นะครับใน Google Chrome นะครับผ่านเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะฮะใน โทรศัพท์มือถือก็นะฮะน่าจะได้นะครับ นะฮะ โอเคครับวิธีเช็คเรามาดูตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาที่คอนเทนต์ของเราก่อนนะครับยกตัวอย่างนะอันนี้คอนเทนต์ที่ผมสร้างขึ้นไว้นานแล้วนะครับก็ยิงโฆษณาไปหลายครั้งแล้วนะครับ เรามาดูซิว่านะครับ คือครั้งล่าสุดนะครับมันไม่ผ่านนะเรามาดูที่ว่ามัน AI ของ Facebook อ่ะเขาจับได้หรือเปล่าว่าคอนเทนต์ของเราเขียนเกี่ยวกับอะไรนะครับ ให้เรานะครับมานะครับคลิกตรงนี้นะฮะคลิกขวาที่เมาส์นะครับแล้วมาที่คำว่าตรวจสอบครับ แล้วเรารอนะครับให้มันการให้เขาตรวจสอบก่อนนะครับ Facebook เขาตรวจสอบก่อนว่าเนี่ยอันนี้คือเป็นการตรวจสอบด้วยระบบ AI ของ Facebook นะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะฮะ ในแถบนะครับแถบตรงสี ฟ้าตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นนะครับ มันก็จะบอกเลยครับว่าอาจจะเป็นรูปนะครับของ3คนและข้อความอันนี้ก็คือภาษาเกาหลีนะมันอ่านออกเลยนะครับแล้วก็ภาษาไทยมันก็อ่านออกนะครับก็แสดงว่าคอนเทนต์นี้นะครับมันอ่านออกครับนะฮะ AI ของ Facebook อ่านออกก็นะครับถ้ามันมีคำที่ เป็นคำต้องห้ามนะครับหรือเป็นภาพต้องห้ามนะครับก็คือมันจะยิงโฆษณาไม่ได้นะและตรงนี้ก็คือฮะยิงโฆษณาไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคอนเทนต์อื่นๆนะครับอันนี้ปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คไล่เช็คดูนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับในคอนเทนต์ตรงนี้นะผมก็จะลองเช็คดูครับว่า AI เขาอ่านออกไหมนะครับกดที่ตรวจสอบนะครับแล้วก็รอให้ ระบบเขาตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะขึ้นตรงนี้ฮะเห็นไหมครับว่า เนี่ยคือมันอ่านออกหมดเลยนะครับอาจจะเป็นรูปหนึ่งคนและข้อความนะครับเห็นไหมครับ มันอ่านออกหมดเลยนะฮะก็คือตรงนี้เราจะไม่สามารถนะครับเอาไปยิงโฆษณาได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีผลเรื่องของ คอนเทนต์ต้องห้ามนะครับทำให้ เขาเรียกว่าอะไรคะแนน ของเพจเรานะครับต่ำลงนะฮะก็ความโปร่งใสหรือว่าการละเมิดกฎชุมชนก็จะมากขึ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับเราเลื่อนไปเรื่อยๆฮะ คืออันเนี้ยนะครับลองดูนี่นะครับอันนี้ก็คือผมก็เปลี่ยนฟอนต์ใหม่นะครับเปลี่ยนฟอนต์ใหม่แล้วก็จัดรูปแบบใหม่นะลองมาเช็คดูนะครับปุ๊บ เช็คดูแป๊บหนึ่งนะครับว่า AI เขาตรวจได้หรือเปล่านะฮะ เขาก็จะขึ้นแค่นะครับอาจจะเป็นรูปนะครับนะสองคนและข้อความนะข้อความพวกนี้เห็นไหมครับมันอ่านไม่ออกนะฮะก็แสดงว่าคอนเทนต์นี้ใช้ได้นะฮะใช้ยิงโฆษณาได้นะครับเพราะว่าการที่ Facebook นะครับจะให้โฆษณาเราผ่านหรือไม่ผ่านนะฮะส่วนใหญ่เขาจะใช้ AI นะครับในการตรวจสอบ นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนึงนะครับสำหรับคนที่ขายออนไลน์นะครับทำออนไลน์นะฮะแล้วก็ยิงโฆษณานะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ ยิงโฆษณาอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเทคนิคและวิธีตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับอันนี้คือผมทำเป็น โพสต์นะครับหาตัวแทนไอ้ตรงนี้นะครับเขาอ่านออกแน่นอนอยู่แล้วครับตัวคอนเทนต์ข้างบนนะฮะแต่ตัวที่คอนเทนต์รูปภาพที่เราพิมพ์ไปใส่ไป โอเคเรามาเช็คดูนะครับ เขาอ่านออกไหม เดี๋ยวรอให้ระบบนะฮะเขาตรวจสอบ อันนี้เห็นไหมครับอ่านไม่ออกนะฮะก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ได้นะครับก็ยิงโฆษณาได้นะฮะแล้วก็ไม่เป็นการละเมิดกฎชุมชนของ Facebook ด้วยนะครับ ก็นี่คือวิธีการเช็คง่ายๆนะฮะแต่ต้องเช็คผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวมาเช็คอีกตัวนี้อีกครับอันนี้คือ โพสต์หาตัวแทนนะครับก็กดที่ตรวจสอบครับ ตรวจสอบดูซิ คอนเทนต์นี้ผ่านไหมนะฮะ โอเคอย่างนี้ผ่านฮะอ่านไม่ออกนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วิธีนะครับวิธีที่จะทำให้คอนเทนต์ของเรานะครับมีการตรวจสอบได้ยากนะฮะเช่นนะฮะอันนี้นะครับทำไมเขาอ่านไม่ออกก็เพราะว่านะครับฟอนต์เป็นฟอนต์เดิมนะครับฟอนต์เดิมที่ผมใช้ออกแบบแต่ว่าผมใส่ stroke นะครับแล้วก็ใส่เงาไปนิดนึงนะฮะนี่คือวิธีการแก้นะครับเพราะฉะนั้นฟอนต์นี่สำคัญนะครับฟอนต์คือรูปแบบของข้อความรูปแบบของตัวอักษรนี่นะฮะถ้ามันเป็นฟอนต์ที่แบบ แจกนะครับทั่วไปหรือของฟรีนะครับค่อนข้างที่จะมีคนใช้เยอะๆนะครับก็จะถูกตรวจสอบได้ง่ายนะครับ ฟอนต์ที่เสียเงินนะครับเราอาจจะต้องซื้อฟอนต์มาใช้อย่างเงี้ยนะครับที่เป็นฟอนต์ที่คนทั่วไปไม่ค่อยได้ใช้นี่โอเคอันนี้คือ เขาจะตรวจสอบยากนะครับ แต่ว่านะครับก็ ไม่นิยมนะครับไม่ส่งเสริมนะให้ไปซื้อของเสียเงินนะเพราะว่าเข้าใจนะครับว่าคนทำออนไลน์คือไม่อยากให้มีต้นทุนเยอะนะครับเราก็ใช้วิธีการนะครับ แก้ไขข้อความก็คือนะฮะใส่ stroke เข้าไปครับใส่ขอบเข้าไปใส่ตัวหนังสือใส่อะไรที่มันอ่านที่มัน ให้ AI เขาตรวจสอบยากๆนะครับมันก็จะผ่านเนาะแล้วก็เราก็พยายามนะครับใช้รูปภาพที่หลีกเลี่ยงนะครับที่เราสื่อไปนะครับอันนี้คือเทคนิคในการ ทำคอนเทนต์นะครับบน Facebook นะฮะที่ หลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้ AI ตรวจสอบคอนเทนต์ของเราได้นะครับว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการตรวจสอบคอนเทนต์นะครับเบื้องต้นนะฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ